ตามสูตรนะครับ เราจะขอพรท่านเทพใช่ไหมก่อนเปิดตู้ มาเราไปขอพรเทพก่อน ขั้นตอนแรกให้ทุกคนกด สมุดสะสมตัวละครนะครับ จากนั้นให้ทุกคนกดรวมนะครับ กดทุกอย่างเป็นทั้งหมดนะครับ แล้วกดเป็นสีเขียว ตั้งเป็น6ดาวนะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่าง เราจะเห็นตัวละครว่ายน้ำชุดแรกของเกมนะก็คือมีท่านเทพว่ายน้ำอยู่ดาวแดงนะครับ แล้วก็ท่านเทพว่ายน้ำดาวแดงไป อ่ะ ท่านเทพ วันนี้เพจดิจิจะเปิดตู้ว่ายน้ำนะครับ สิ้นเดือนขอให้ได้แบมบี้แล้วก็แคนดี้ด้วยเถิด2ตัวอย่างน้อย ส่วนมีนัดแถมมาก็ได้นะครับ ขออันเทพทรงอวยพรได้เถิด ตั้งไว้5 step ก่อนนะ ขออันเทพทรงอวยพรได้เถิด อ่ะ แล้วก็กดให้ท่านเทพไล่ลำนะครับ ท่านเทพไล่ลำอวยพรให้เรา โอเค มาทุกคนขอเปิดตู้การันตีก่อนนะครับ อันนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเปิดตู้นั้น ขอขึ้นตัวใหม่ก็พอ โอเคนะ เปิดครั้งเดียวหายนะ แต่ว่ามันการันตีออก ไปครับ
海だからってはしゃぐほどお子様じゃないわよ。
โอ้ริลูกะ ร่างเก่าอ่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามีหรือยังนะ อันนี้ไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าตัวเองมีหรือยัง มีอีกสักตัวไหม ขั้นต่ำ1ตัวทุกคน แต่ถ้าใครดวงดีก็2ตัว3ตัวก็ว่ากันไปนะ แต่ขั้นต่ำ1ตัว ว้า ทุกคน ยังไม่มี ดวงดี ดวงดี เพราะการเปิดตู้ไอ้การันตีอ่ะ โอกาสได้ตัวซ้ำก็สูงใช่ไหมของผมอ่ะ ยังไม่มี ดวงดีอะ สวัสดีคนดูทั้ง 70 ท่านด้วยนะครับ มาทุกคนตาเพจเราแล้ว สเต็ปแรกว่ายน้ำนะครับ ไปครับ โอ้ ทุกคน
3分しか持たねえんだよ。ヒーローだからな。
เห็นผีเสื้อบินตัวเดียวก็คือ ฮึบเลย ตั้งแต่แรกเลย สเต็ป2นะครับ ไปครับ หุยลุงแล้ว แคนดิสแบมบี้ แคนดิสแบมบี้
もうそんなにはしゃいで危ないですよ。
อือหือ ออกฮิซาเนะอะมีแล้ว
わしを。
มีออกเพิ่มไหม สเต็ป2มันออกอะทุกคนแต่ว่าออกเป็นตัว
せっかくなら楽しまなきゃな。
อุ้ย มาแล้ว ตัวที่ต้องการด้วย ท่านเทพทรงอวยพรใช่ไหมครับ สัก3ตัวเลยไหม2ตัวไม่พอ3ตัว step เดียวเลยป่ะ ใช่ป่ะ สบายใจเปาะหนึ่งแล้วทุกคน อย่างน้อยเราออก1ตัวที่ต้องการแล้ว อ่ะ step 2ออกเป็นนิซาเนะแล้วก็แคนดิสนะครับ ได้แล้ว อย่างน้อยได้ตัวตีกิวมา1ตัวแล้ว ล็อกเลย เดี๋ยวค่อยปั้น และทีนี้เข้าแล้วออกยาก ต่อไปนะครับทุกคน step 3ไปฮะ2ตัว โอ้ อุตส่าห์ลุ้นปฏิเสธ
わしを動かすのはすべて元柳斎殿への恩義のみ。
step 3อันนี้ก็เกลือนะ แสดงว่าตอนนี้ step เราก็คือเกลือ1กับ3อ่ะ ต่อไป step 4นะครับ ไปฮะ โอ้ทุกคน จริง
私たちは他の
1 1 3 4ก็คือเกลือไง แต่มันโอเคมันยังออกหน้าตู้มาให้ ยังโอเคนะเนี่ย step 5ทุกคน ไปฮะ แบมบี้ แบมบี้ จบเลย แบมบี้
私に取れない球なんてないんだよ。
โอ้มิลาโรส มียังหว่าจำไม่ได้ทุกคน
に
อีกสักตัวได้ไหมอ่ะ
せっかくなら楽しまなきゃな。
แคนดิส2/5เอ้ยแต่แคนดิส2ตัวแล้ว ก็ตีกิวก็โอเค เอ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรมั้งมีอิจิโกะ เออ อิจิโกะมันเป็นโบนัสยาว ดังนั้นเราก็ ยาวๆได้ เอา2/5ได้มั้ง วิ
もうそんなにはしゃいで危ないですよ。
ออกหลายตัวนะแต่แบบว่า <laughs> อิซาเนะอีกแล้ว step 5ออก3ตัว มิลาโรสจะไม่เคยมี ล็อกไปก่อน ล็อกไปก่อนเลย โอเค ได้ตัวใหม่ยังดี ล็อกไปก่อน เหลือแบมบี้เนี่ยทุกคนเราควรไปต่อไหม จริงๆใจก็หยอดไว้10มาแหละ แต่ขอเทพไว้5 10แล้วพอแล้วกัน step 6นะทุกคน ไปฮะ อุ้ยลุงแล้ว แบมบี้ แบมบี้
別に楽しくないとは言ってないでしょ。
ลิลูกาทุกคนเพิ่งได้จากไอ้ ตู้การันตีเทศกาลอ่ะที่ผมลงรีวไปอ่ะรีว Facebook ไปกับรีว YouTube ไปอ่ะ เออช็อต YouTube ไปอ่ะ อ่ะมีอีกไหม
来い。
อีกสักตัวได้ไหม โอ้โหออกตัวเดียว ออกลิลูกานะแต่มีไปแล้วไม่เป็นไรอ่ะ step 7นะ ไปครับ โอ้ผีเสื้อตัวเดียวทุกคน ปฏิเสธยากมากอ่ะ เดี๋ยวนี้คือแต่ก่อนยังแบบปฏิเสธง่ายๆนะ
俺の風林丸は
รู้สึกว่าช่วงเนี้ย
氷雪系最強。
ผีเสื้อตัวเดียวปฏิเสธยากมาก เกลือนะ step 8นะครับ ไปครับ 3ตัว แบมบี้ แบมบี้เท่านั้น แบมบี้
欲しいんですか？あげませんよ。
อุ้ย ก็ยังโอเค ตัวที่3แล้วกัน เพราะถือว่ามันเป็นตัวซ้ำ2ใช่ไหมตัวที่3หน้าตู้มานะ ได้ มีนัสนะครับ ขาดแบมบี้แล้วนะ อุ้ย ทุกคน ขาดแค่แบมบี้แล้วอ่ะ อีกสักตัวไหม
平和のためには。
悪い。
โอเค ต่อไป step 9นะครับ ไปครับ วิลุง แบมบี้
いい度胸してんじゃない。当然覚悟はできてるわよね。
เห็นป่ะ ทุกคนเห็นป่ะ ท่านเทพเราต้องอวยพรให้เราถูกไหมครับ เฮ้ยเพจเราพอดีกว่า ไม่เอา10แล้วกันทุกคนปล่อยดีกว่า เห็นป่ะ ท่านเทพทรงอวยพรไหมครับ สวัสดีคนดูทั้ง100ท่านด้วยนะ ผมบอกแล้ว ครบหน้าตู้3ตัวนะครับ step 9ได้ แคนดิส2 แบมบี้1 แล้วก็มีนัส1นะ มีอีกไหม พอแล้วดีกว่า ไม่ออก10ดีกว่า เอาแค่9พอ ว้า ดังนั้น โอเค สบายแล้ว Limit Breaker Quest กล่องบวก8 ตีกิลนะครับ สบายแล้ว เพราะผมไม่มีคิวเก้ ครบหน้าตู้ที่ step 9นะครับ เพจเราปิดจบตู้นี้ไป เราจะไม่ยุ่งกันตู้นี้แล้วทุกคน คือเพจเราปิดแล้วนะ มือใหม่สุ่มดีไหมดีครับ ดี เพราะว่าทุกตัวได้ใช้งานแน่นอนสำหรับมือใหม่ครับ ควรสุ่มอย่างมาก ทุกคน อันนี้คือเพจเราเปิดตู้การันตีไปนะครับ รวมกับเปิดตู้ว่ายน้ำปกติ 9 step ออกทั้งหมด 9 ตัว ก็ตีว่า step ละตัวแล้วกัน ชดเชยที่มันเกลือไปก็คือ ไอ้ตู้การันตีนะครับ ออกเป็นลิลูกะร่างเก่าว่ายน้ำ ซึ่งเพจเรายังไม่มีถือว่าดี ส่วนตู้ ว่ายน้ำปกติเนี่ย ออกทั้งหมด 8 ตัว ก็จะออกอิซาเนะ2 แคนดิส2 มิลาโรส1 ลิลูกะ1 มินินัส1 แล้วก็แบมบี้1นะครับ ก็คือครบหน้าตู้ใน9 step โดยได้แคนดิส2ตัวที่เหลืออย่างละ1นะครับสำหรับหน้าตู้ประมาณนี้